สวัสดีค่ะ พี่แองเจิลนะคะ วันนี้เป็นรอบที่2นะคะในการที่เข้ามาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่เขาเรียกว่าความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดพัฒนาได้เรื่อยๆ และวันนี้ได้แบบเจาะลึกมากๆ ได้ในเรื่องของความหมายของไพ่แบบชัดเจนนะคะ แล้วก็ได้รู้วิธีการวางไพ่ วิเคราะห์ในเรื่องของไพ่ของตัวเองอย่างชัดเจน แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่มาดามตูนให้ในเรื่องของการสร้างตัวตนใน TikTok ด้วยนะคะ ซึ่งมันสามารถทำให้ไพ่ทาโร่เนี่ยเป็น Tarot for Business จริงๆค่ะ
ทำให้เราได้รู้นะคะความหมายของไพ่เนาะก็จากเดิมที่พี่ยังไม่เคยเข้าใจมันมาก่อนตอนนี้ก็คือมีความเข้าใจละเอียดเยอะมากๆค่ะ
วันนี้ที่มาเรียนต้องการมาเอาความรู้เกี่ยวกับการเรียนไพ่ทาโร่เพื่อเอาไปส่งต่อให้กับคนที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาด้วยค่ะพี่เคยศึกษาบ้างแล้วแต่ความละเอียดยังไม่เยอะแต่พอได้มาเรียนกับมาดามตูนเนี่ยได้รายละเอียดมากขึ้นและทำให้เรากระจ่างกับตัวไพ่มากขึ้นค่ะ
ที่มาเรียนในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าอยากเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองค่ะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าก็ทำออนไลน์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีพื้นฐานการเรียนไพ่อยู่แล้วค่ะ แต่ในส่วนของไพ่ยิปซีเจ้าไม่เคยเรียนค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาเรียนกับพี่ตูนค่ะ ที่เรียนวันนี้บอกเลยว่าความรู้แน่นมากๆ แล้วก็เป็นการเรียนที่ private มากๆเลยค่ะ สนุกมากๆเลย
พอดีพี่ทราบมาจาก TikTok อะค่ะ แล้วก็เข้าไปดู ของ พี่ตูนทุกเรียกว่าทุกไลฟ์เลยอะค่ะ แล้วก็กดไลค์เข้าไปดูตอนแรกดูเพจใน ขายเพชรก่อน แล้วก็ตามพี่ตูนมาเรื่อยๆ แล้วก็มาเห็นไลฟ์สดว่ามาสอนดูไพ่ก็เลยตามมาดูวันนี้ของจริงค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ความรู้ที่ได้วันนี้ก็คงจะไปต่อยอดทางธุรกิจอะค่ะ ให้เราแบบว่า มีความรู้มากขึ้น แล้วก็ไปปลดล็อกให้คนอื่นด้วยค่ะ
ชอบสายมูมาก ถ้าอันไหนที่เกี่ยวกับสายมูคือเราจะมาเรียนแน่นอนค่ะแต่ไหนจะเนาะมูทั้งทีก็มูให้รวยไปเลยค่ะ
พี่แตนบอกได้เลยว่าทุกคอร์สของมาดามตูนค่ะเป็นคอร์สที่มีคุณภาพแล้วก็น่าสนใจจะเข้ามาเรียนกับมาดามตูนอีกค่ะ
แนะนำเลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานการเรียนก็สามารถที่จะเรียนได้ค่ะ เนื่องจากนะคะพี่ตูนสอนตั้งแต่เริ่มจาก 1 ไปถึง 10 เลยค่ะ แล้วก็สอนเรื่องจิตวิญญาณของไพ่ด้วยบอกเลยว่าใครที่ได้มาเรียนได้รับความรู้อย่างแน่นอนค่ะ
และถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะ มีวิชาความรู้หรือพัฒนาตัวเองในเรื่องของการที่ช่วยเหลือผู้คนนะคะศาสตร์ไพ่ Tarot for Business ของมาดามตูนสุดยอดมากๆค่ะ
เต็ม10ไม่หักค่ะอย่างที่บอก